สิบใช่ปะ
คือเขาห้ามแค่50/50อย่างเดียว
อ๋อ
70/30ค่ะ
หรือ80/20ก็ได้นะเลี้ยวขวาดิ
หรือ 80/20ก็ได้ใช่ปะ
โอเค 80/20ก็ได้ค่ะ
เออ
80/20ค่ะ
โอเคค่ะ
เลี้ยวขวาดิเออ
ค่ะ
เขาห้ามแค่50/50เพราะว่ามันจะมีปัญหา
อ๋อเพราะว่าพี่ต้อยเขาเหมือนไม่ค่อยอยากที่จะเหมือนไปเป็นรายได้เขาอะเขากลัวเรื่องภาษีเกี่ยวไหม แต่จริงแต่จริงมันเป็นของพี่อะ80/20แล้วไง
ไม่เกี่ยวค่ะ มันเป็นของบริษัทค่ะ
อ๋อค่ะ80/20ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
80/20นะคะแล้วก็ เดี๋ยวฝนรบกวนพี่เตรียมเอกสารในส่วนของพวกบัตรประชาชนแล้วก็ รายละเอียดเนอะแล้วก็ ที่ตั้ง
ที่ตั้งก็บ้านได้เลยค่ะ
อ่าฮะ ฝนขอที่อยู่หน่อยค่ะเดี๋ยวฝนทำเอกสารไปให้แล้วก็
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวพี่ไลน์เอ๊ะไลน์ใช้ไม่ได้ใช่ไหม
หนูยังไม่มีไลน์ค่ะพี่หนูยังไม่มีอะไรเลย
อ๋อ จะให้ส่งยังไงดีอะคะ
หนูขอ ID ไลน์พี่ก่อน
สวีนา S สิงคโปร์ A
ค่ะ
V W E N A ค่ะภาษาอังกฤษ2523
SANA ค่ะ
SAVENA ค่ะ2523เดี๋ยวพี่ไลน์บัตรประชาชนไปให้ใหม่ค่ะ
SA เดี๋ยวนะเอาใหม่ขออีกที
S สิงคโปร์ A N V Van W E N Norway A N ค่ะสวีนา2523
SAVI
V W E ค่ะ V E E
V W E ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ N Norway A N ค่ะ
แล้วก็ P อเมริกา
ใช่ ค่ะ
523โอเคค่ะ
2523
เดี๋ยวหนูจะพยายาม หาไลน์
เป็นกอบ
รอตอนนี้รอทั้งช่างอินเทอร์เน็ตรอทั้งไปทำไอโฟนไม่รู้จะรอทางไหนก่อน
แต่ว่า
ยากล่างแล้วจ้า
เดี๋ยวนี้ตอนนี้มันยืดภาษีได้ไม่เกินมิถุนายนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมิถุนาค่ะเอาของในเคสของพี่อะหนูถามมาแล้วนะ